ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับนะ Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามานั่งทักทายนะครับนะนั่งเข้ามาพูดคุยพบปะหรือว่าสนทนา กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ และวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็น มีดเล่มนี้นะครับในนี้นะก็ จะมานะครับก็คือ ให้ท่านได้รับชมนะครับให้ท่านได้รับชมนี่เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ ก็ มีความยาวเฉพาะใบนะครับนะ อยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วนะครับเป็นมีดขนาดพกพาเป็นไซส์พกพาว่ากันง่ายนะครับนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ ถือว่าเป็นมีด ชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับเอาละครับก็จะใช้เวลานะครับประมาณสัก10กว่านาทีนะครับนะ อาจจะมา ให้ท่านได้รับชมก็คือเป็นมีดเล่มนี้นะครับขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับนะ นี่นะครับนะเป็น ด้ามงาที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น รอยเขาเรียกว่านะครับนะเป็นงากำจัดนะครับนะเป็นงากำจัดนะที่ เป็นรอยที่ เห็นดำๆอยู่นะครับนะ นี่นะก็นะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ นี่นะครับเป็นมนต์เสน่ห์มากๆสำหรับมีดเล่มนี้นะ ฝักก็จะเป็น ฝักไม้แล้วก็รัดด้วยนี่นะครับนะ รัดด้วย เขาเรียกว่านี่ครับนะ เป็นขาปิ่นโตนะครับนะรัดด้วยขาปิ่นโตนะ ก็มีความงดงามนะครับนะมีมนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนี่ครับก็ เดี๋ยวมาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับ เป็นไม้ที่ เก่านะครับนะเป็นมีดที่ ไม้เก่าแห้งนะ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพนะ แต่ก็นะครับมีเชือกรัดนะครับนะเอาไว้ นะ ก็มีมนต์เสน่ห์นะครับเอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะ ไปแล้วก็ ลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนะ เป็นมีดที่ ตอกลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับแต่เป็นเสมาใบโพที่ ในยุคโบราณนะครับนะ ก็จะถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะเสมาใบโพ แบบนี้ก็จะ ไม่ค่อยได้พบเจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะ ไม่ได้พบเจอกันสักเท่าไหร่แหละนะเรียกว่าเป็น สิ่งที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะก็จะ ให้ท่านได้ดูนะความเก่าแล้วก็มนต์เสน่ห์นะครับนะที่สำคัญนั้น ในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ ความเก่าหรือว่าความเป็นธรรมชาตินั้นก็จะ เต็มไปหมดเลยนะครับนะ นะผมว่า คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนก็พูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดไปแล้วของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ที่สำคัญผมเรียนท่านตรงๆนะครับนะทุกๆครั้งนะ สิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนั้นผมว่าเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวมีดหรือกับ เขาเรียกว่าใบมีดนะ ท่านต้องศึกษาดูดีๆนะครับดูความเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติจะบอกนะครับทุกๆท่านได้ดีที่สุดนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะ ว่าใช่แค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่นะ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะ คนเรามองเห็นไม่เท่ากันนะ นะครับนะ บางคนก็ต่อให้ดีแค่ไหนนะครับก็ชอบติก็ติอยู่นั่นแหละนะ นะครับนะคนที่เขาเป็นนักตินี่เรียกว่าติได้ ทุกๆอย่างนะครับนะติได้ทุกๆอย่างนะเขาเรียกว่าลูกอีช่างตินะ นะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นจริงๆนะเป็นนั้นว่าดูแล้วนะครับหากไม่ชอบไม่ถูกใจก็ผ่านไปนะ นะครับนะ แต่จริงๆแล้วมีดทุกเล่มนะครับจะมีเนื้อคู่นะมีดทุกเล่มจะมีเจ้าของอยู่นะ ก็คือเป็นผู้ที่คู่ควรทุกเล่มเลยนะครับนะ มีผู้ที่คู่ควรทุกเล่มต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ บางคนก็เห็นของดีก็เป็นกงจักรก็เยอะบางคนเห็นกงจักรเป็นของดีก็เยอะนะ เป็นเรื่องปกตินะครับนะมันงั้นไม่งั้นคนเราก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่ากันนะบางคนนี่ทำงานทั้งชีวิตนะครับก็หาความสำเร็จไม่ได้ก็เยอะนะ ก็ ยังไม่ ยังไม่รู้ตัวอีกนะครับนะว่าตัวเองคิดแบบไหนทำอย่างไรมองอย่างไรนะ ถ้าเราไม่ปรับปรุงถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ชีวิตก็จะ ไหลลงไปสู่ที่ต่ำเรื่อยๆต้องบอกว่าอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ มันก็คงจะไปบังคับกันไม่ได้นะครับจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันก็ยากอยู่นะครับนะ นะก็เป็นว่าบางคนก็เหมือนเราไป เขาเรียกว่า มีแฟนอย่างนี้นะครับนะเราไปแต่งงานกับผู้หญิงเนี่ยนะครับก็ผมเชื่อแหละครับว่าทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะ ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจนะครับนะเลือก คู่ครองนะครับหรือว่าตัดสินใจแต่งงานนั้น ผมว่าทุกคนว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะ นะครับนะไม่มีใครไปเลือกให้เรานะครับนะ เรื่องคู่ครองนั้นไม่มีใครไปเลือกให้เรานะ เราเป็นคนเลือกเองนะครับนะ เราเป็นคนเลือกเองนะครับนะก็ใครไปเลือกให้ก็ไม่ถูกใจว่ากันง่ายนะครับเช่นเดียวกันนะครับนะ เกี่ยวกับเครื่องรางต่างๆนะครับนะ มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะก็ผมเรียนท่านตรงๆว่าทุกเล่มมีเนื้อคู่หมดนั่นแหละนะ แต่จะเป็นใครนะครับที่จะมาคู่ควรก็เท่านั้นเองนะ นะครับนะบางทีท่านไม่ชอบคนอื่นเขาชอบนะครับนะบางทีเรา ชอบคนอื่นเขาไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่ก็มีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนั่นแหละนะ นะครับนะก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะ หรือเมื่อชอบแล้วนะครับนะก็คนที่ตัดสินใจนะครับก็จะเป็นตัวของเราเองนะครับนะ เราเห็นว่าใช่แล้วเราเห็นว่าดีแล้วนะครับนะ ก็ต้องตัดสินใจนะครับนะเลือกนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะประมาณนี้เลยนะ ก็ฝากทุกท่านนะครับเอาไว้นะครับนะคลิปนี้จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำนะ นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ ข้างนอกที่เราเห็นก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนะ ก็เมื่อดูแล้วก็อยากให้ชมทั้งภายนอกและภายในนะครับนะคนที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยคงไม่ใช่คนพูดนะ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะครับแต่พูดแล้วของไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเพราะนั้นก็ฝากนะครับนะ ไว้กับทุกๆท่านนะครับนะหากท่าน ศึกษาแล้วนะครับนะท่านมองว่า เห็นว่าใช่นะครับเห็นว่าใช่แล้วนะครับนะก็ สามารถที่จะ แอดไลน์นะครับนะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับนะหากอยากจะดู มีดทุกเล่มนะครับที่ท่านดูแล้วนะครับนะ อยากจะเห็นเต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักนะ ก็ผมมีภาพถ่ายนะครับนะผมมีภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับเต็มด้ามเต็มฝักเอาไว้ทุกเล่มนะ แต่เวลามาทำคลิปทำวิดีโอนี่ก็ต้องการซูมนะครับนะ ตัดภาพจุดสำคัญสำคัญให้ท่านเห็นนะครับเช่นกันก็ดีนะครับหรือจะเป็นในเส้น เขาเรียกว่าร่องเลือดนะครับนะนี่การตอกนะ นี่นะครับนี่จะเป็นแนวตอกของลายใบโพนะครับนะการบ่งบอกนะเซาะแนวต่างๆนะครับนะของร่องเลือดนะ หรือกระดูกงูนี่ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะครับนะการเซาะด้วยมือว่ากันง่ายนะครับนะ ก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะ ก็นี่แหละครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับคนจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ผมว่า เป็นตัวท่านเองนะครับนะเป็นตัวท่านเองนะครับนะให้ค่อยๆศึกษาธรรมชาตินะครับธรรมชาติจะเป็นสิ่งที่บอกท่านได้ดีที่สุดนะ หากท่านเห็นว่าใช่นะครับนั่นแหละครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะครับเรียกว่าด้ามนี่ มันๆนะครับนะ ช่ำๆต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ นี่นะครับปลายด้ามก็ เป็นงาดิบๆนะครับนะเป็นงาแท้ๆนะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็คำว่างาขึ้นชื่อว่างาก็จะมีการแตกลายงานะครับตามกาลเวลาตามอายุว่ากันง่ายๆนะ ก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านรับชมนะครับนะ ทีนี้มาดูในส่วนของกันนะครับนะกันก็จะเป็น เขาเรียกว่า เงินนะครับนะผสมกับทองเหลืองนะ นี่นะครับนะก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับยิ่งเก็บยิ่งเงายิ่งวับนะครับนะ ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่ง ความเงาก็ยิ่งปรากฏนะครับให้ท่านให้เห็นนะ นะครับนะการเป็นจุดสำคัญนะครับอีกจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับ ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในแกนกลางของมีดนะ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดของท่านก็ดีนะครับนะ หรือว่ามวลสารสำคัญต่างๆนะครับจะถูกมิกถูกผสมลงไปในแกนกลางของ กันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยนะครับข้างที่ท่านได้เห็นอยู่แล้วก็จะครอบด้วยโลหะอีกครั้งหนึ่งนะครับนะให้เกิดความ แข็งแรงนะครับนะ กันผงนะครับนะ สำคัญต่างๆที่หลุดล่อนออกมาต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ 12 กับ 45 วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ๆหรือจะเป็นท่านเก่านะครับที่ เป็นแฟนคลับกันที่ติดตามกันมายาวนานนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ ได้เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะหรือเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างเช่นหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับก็ ที่ผมได้นำมานะครับทำวิดีโอให้ท่านได้รับชมนะครับนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านชอบเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะอยู่คนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ